หวังว่าแบบโปรเจกต์เนี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นใบเบิกทางที่ทำให้แบบลูกค้าออนไลน์ต่างๆ รู้จักเราในฐานะแบบแบรนด์ไทยแฟชั่นแบรนด์มากขึ้น
เป็นโอกาสที่ดีของเราดีกว่าที่ทางไลน์ได้เห็นว่าเรามี potential ที่จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของ LINE Fashion Biennale เนี่ยครับ
จริงๆ ยังไม่เคยโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้น
เพราะผมมองเห็นโอกาสที่ทำให้คนรู้จักเราในวงกว้างมากขึ้น
โปรเจกต์นี้เริ่มจากไลน์ต้องการที่จะสร้างบุคลากรให้กับประเทศเรา
จริงๆแล้วพี่ฟอร์ดไม่อยากให้น้องคังเลย
แต่
พอดีน้องคังหน้าตาน่ารัก
แนะนำให้ใช้ผ้ายีน ผ้ายีนแคนวาสมีเยอะมากมีหลายสีมีหลายน้ำหนักน้ำเงินก็มีทั้งหลายน้ำเงิน
เขาโรงงานเขาเย็บผ้ายืดได้อย่างเดียว โจทย์ของเขาคือต้อง
เขาเย็บตะเข็บคู่นี้ได้
ไม่แต่โจทย์เขาคือเขาต้องโจทย์เขาผ้าลูกฟูกเลยได้ปะ
เนี่ยวิธีการเย็บนี่ก็หนาขนาดนี้เขาก็เย็บได้อะ ตัวเสื้อตัวนี้มันเหมือนกับหนึ่งแบบหั่นสี่ป่ะคนต้องการความลูสคนต้องการความเป็นใยธรรมชาติหนูตอบโจทย์ได้ครบหมดทุกข้อเลย
ถ้าไลน์จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยผลักดันให้กลุ่มธุรกิจเหล่านี้สามารถเติบโตไปได้เป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากจะทำให้เต็มที่ค่ะ